เมื่อพูดถึงรัสเซียกันแล้วเนี่ยสิ่งแรกที่เพื่อนๆมีภาพจะเป็นอะไรกันครับความใหญ่ความบิ๊กความโหดสลัดหรือว่าท่านประธานาธิบดีปูติน ว่าแต่เพื่อนๆเคยสังเกตไหมครับว่าเวลาท่านประธานาธิบดีปูตินเดินเนี่ยมันมักจะมีแขนข้างหนึ่งของท่านที่แบบอยู่นิ่งๆไม่ได้แกว่งเหมือนคนปกติ รู้หรือไม่ว่าท่านได้ซ่อนอะไรไว้อยู่แล้วทำไมคนรัสเซียเนี่ยต้องทำหน้าบึ้งตึงตังราวกับปวดอะไรตลอดเวลาเลย เอาเป็นว่าถ้าอยากรู้เรื่องจริงแปลกๆต่างๆของรัสเซียนะครับเราก็มาฟังกันกับรายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary ในวันนี้เลยดีกว่าและถ้าหากเพื่อนๆคนไหนอยากได้สติกเกอร์ไลน์เป็นรางวัลนะครับตอนนี้เราก็มีกิจกรรมง่ายๆครับแค่เพื่อนๆกด Subscribe ช่อง FNDiary ไม่ว่าจะเป็นช่อง IG Facebook หรือว่า YouTube นะครับแล้วก็มาเม้นต์กันบ่อยๆ ซึ่งทางเพจเราก็จะเลือกจากคนที่มามีปฏิสัมพันธ์กับเพจของเราบ่อยๆนะครับผมเอาเป็นว่าเราก็ไปฟังกันเลยกับเรื่องแรกท่านประธานปูติน ประธานรัสเซียคนนี้นะครับแอดเชื่อว่าแอดคงจะไม่ต้องอธิบายหน้าตาเพื่อนๆหลายคนก็คงจะนึกภาพของท่านออกแล้วแหละแต่ว่าเพื่อนๆรู้จักหน้าตาของเจ้าด็อบบี้ตัวที่เป็นเอลฟ์ประจำบ้านในเรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์ได้ไหมครับ เคยสงสัยไหมว่าทั้งสองคนนี้เนี่ยเขามีหน้าตาที่แบบคล้ายๆกันแปลกๆจะเป็นไปได้ไหมฮะว่าทางทีมผู้สร้างแฮร์รี่พอตเตอร์เนี่ยเขาจงใจจะสร้างตัวละครขึ้นมาเพื่อล้อเลียนท่านประธานาธิบดี ซึ่งเรื่องนี้เองนะครับรัสเซียเขาก็คิดอย่างนั้นนะดังนั้นในปี 2003 นะครับมันเลยมีครั้งหนึ่งที่รัสเซียเนี่ยต้องการจะฟ้องร้องกับทาง Warner Brothers บริษัทผู้ผลิตหนังแฮร์รี่พอตเตอร์นะครับว่าไปเอาหน้าท่านประธานาธิบดีที่เขาเคารพรักเนี่ยมาทำให้เป็นตัวละครที่แบบดูน่าขบขัน ซึ่งเรื่องการล้อเลียนผู้นำศาสนาหรือว่าการทำภาพมีมต่างๆในรัสเซียเนี่ยมันค่อนข้างจะเป็นเรื่องที่ซีเรียสเลยทีเดียวนะคือบ้านเขาเนี่ยมันมีกฎหมายมาเลยนะครับว่าถ้าใครทำภาพมีมล้อเลียนอะไรในรัสเซียแบบนี้เนี่ยโดยเฉพาะท่านประธานาธิบดีจะต้องโดนลงโทษกันหนักเลยทีเดียว เอาเป็นว่าเรื่องที่ชาตินี้เขาไม่ค่อยมีอารมณ์ขันเนี่ยมันก็น่าจะจริงนะ คือจะว่าไปถ้าใครสังเกตดูใบหน้าของชาวรัสเซียนะครับส่วนใหญ่เนี่ยก็มักจะไม่ค่อยมีรอยยิ้มอยู่ด้วย คือถ้าหากใครเป็นคนที่แบบชอบการรับบริการด้วยความยิ้มแย้มแล้วก็แบบรับไม่ได้ถ้าหากพนักงานบริการมาทำหน้าตูดอะไรใส่เนี่ยอันนี้แอดต้องบอกเลยว่าไม่ควรอย่างยิ่งที่จะไปเยือนรัสเซียครับเพราะว่าเราจะได้รับความบึ้งตึงตังมาตลอด แล้วถามว่าทำไมคนที่บ้านเขาต้องทำหน้าตาราวกับท้องผูกแบบนั้นด้วยนะเหรอ เรื่องนี้เองนะครับแอดก็ได้รับคำตอบจากเพื่อนที่เป็นชาวรัสเซียโดยตรงเลยนะครับคือเขาบอกว่าที่บ้านเขาน่ะการยิ้มอ่ะมันเป็นสิ่งที่แบบควรจะสงวนเอาไว้ไม่ได้แบบควรจะไปยิ้มอะไรพร่ำเพรื่อโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยการไปยิ้มให้กับคนที่ไม่รู้จักอะไรนะครับคือเขาจะไม่ค่อยทำกันครับ รอยยิ้มส่วนใหญ่ที่มีเนี่ยจะสงวนไว้สำหรับพี่น้องหรือว่าเพื่อนคนสนิทเท่านั้นนะและเวลาเขายิ้มนะครับเขาก็จะพยายามยิ้มแบบงามๆฮะคืออมยิ้มไว้อย่าให้เห็นฟันให้เป็นแบบโผล่เป็นแก้วมณี แต่เอาจริงๆวันนี้นะฮะแอดก็เห็นคนรัสเซียเนี่ยเขาก็ยิ้มอยู่เยอะแยะเหมือนกันนะคงอาจจะเพราะว่าเขาไม่ได้ไปมีค่านิยมความเชื่ออะไรตั้งแต่โบราณอีกแล้วหรือเปล่า เพราะว่ามันจะมีความเชื่อของคนรัสเซียรุ่นเก่าๆนะครับที่บอกว่าพวกที่ยิ้มพร่ำเพรื่อเนี่ยมันก็เหมือนกับพวกคนบ้าไม่มีการศึกษาพวกที่แบบไม่จริงใจอะไรแบบเนี้ยซึ่งพอเราได้ยินปุ๊บเราก็รู้สึกแบบชึกเล็กๆนะเพราะไอ้บ้านเรานะครับมันจะสอนว่าแบบจะถูกจะผิดก็ยิ้มไว้ก่อนนะเพื่อที่แบบดูดีเป็นมิตรอะไรแบบเนี้ย ซึ่งพอมันทำไปเรื่อยๆนะครับก็ต้องยอมรับว่ามีหลายๆครั้งเนี่ยที่เราต้องพยายามยิ้มสู้หน้าให้กับคนที่แม้ว่าเราจะไม่ชอบขี้หน้าเขาก็ตามเอาเป็นว่าแต่ละสังคมแต่ละที่เนี่ยมันก็มีความเชื่ออะไรแตกต่างกันไปเนอะ คือการที่คนรัสเซียไม่ได้ยิ้มกว้างๆเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าเขาจะโหดอะไรแบบนี้หรอกหรือเปล่า เพราะว่าเรื่องต่อมานะครับคนรัสเซียสามารถเลี้ยงหมีไว้ในบ้านได้ My God คือที่นู่นนะครับการที่จะเลี้ยงหมีไม่ว่าจะเป็นหมีขาวหมีกริซลี่หรือว่าเสือยักษ์อะไรในบ้านเนี่ยพวกเขาก็ทำกันได้นะครับเพราะว่าบ้านเขาเนี่ยมันไม่มีกฎหมายตรงๆไงว่าห้ามเลี้ยงสัตว์พวกนี้ไว้ในบ้านบวกกับไอ้พวกสัตว์พวกนี้นะครับมันก็ไม่ใช่สัตว์ที่แบบใกล้สูญพันธุ์อะไรแบบนี้ประเทศรัสเซียเนี่ยเขาก็เลยอนุญาตให้เลี้ยงสัตว์ได้ครับ แต่ล่าสุดนี้เนี่ยแอดรู้สึกว่าเขาจะออกกฎหมายอะไรซึ่งควบคุมการเลี้ยงสัตว์ตัวใหญ่ๆเอาไว้แล้วนะแต่จำรายละเอียดไม่ได้เอาเป็นว่ามาต่อกันกับความแปลกเรื่องต่อไปของประเทศนี้เลยดีกว่า ซึ่งเรื่องนี้นะครับจะไม่พูดถึงไม่ได้เลยถ้าหากพูดถึงรัสเซียก็คือแอลกอฮอล์ครับ หนึ่งในภาพที่มักจะมาคู่กับความโหดสลัดของเขานะครับก็คือเครื่องดื่มที่เป็นเหมือนกับจิตวิญญาณของชนชาตินี้เลยวัดก้าฮะที่มีรากศัพท์มาจากคำว่า voda หรือคำว่า water ในภาษาอังกฤษนั่นเองนะฮะที่แปลว่าน้ำนั่นแหละ นี่หรือเปล่าที่ทำให้ชาตินี้เนี่ยดื่มแอลกอฮอล์กันเยี่ยงน้ำกันเลยทีเดียวแล้วรู้หรือไม่ครับว่าก่อนหน้านั้นคือก่อนหน้าปี 2013 นี้เนี่ยรัสเซียนะครับเขาก็ไม่ถือว่าเบียร์เป็นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ด้วยนะเพราะสำหรับชนชาตินี้นะครับสิ่งใดที่จะเป็นเครื่องดื่มมึนเมาได้นี้เนี่ยจะต้องมีปริมาณแอลกอฮอล์สูงกว่า 10% ครับ ซึ่งเบียร์นี้เนี่ยมีไม่ถึงครับเพราะฉะนั้นไม่เป็น ดังนั้นครั้งต่อไปถ้าหากใครอยากหนีแฟนไปหาข้ออ้างกินเบียร์กับเพื่อนแล้วก็ให้บอกไปว่าไปดินเนอร์กับเพื่อนดินเนอร์สไตล์รัสเซียน่ะจะได้แบบดูดีหน่อย แล้วรู้หรือไม่ครับว่าครั้งหนึ่งของรัสเซียในยุคเศรษฐกิจตกต่ำเนี่ยประเทศนี้นะครับเขาเคยมีการอนุญาตให้หน่วยงานของรัฐที่แบบไม่พอจะมีตังค์จ่ายค่าแรงครูเนี่ยจ่ายเป็นวัดก้าแทนครับ ซึ่งก็มีชาวเมืองไม่น้อยเลยนะครับที่ดีใจที่ได้รับวัดก้าแทนแบบเงินเดือนแบบเนี้ยเห็นไหมว่ามันเป็นจิตวิญญาณของชาติเขาจริงๆแล้วเพื่อนๆล่ะครับหากไม่ได้รับเงินเดือนเป็นค่าแรงแล้วเพื่อนๆอยากจะรับอะไรดีฮะที่คิดว่าเหมาะสมกับคนไทยก็เม้นมาบอกกันได้เด้อ แต่ก็นั่นแหละครับการที่แบบโกงกันหนักขนาดนี้มันก็เลยทำให้ประชากรชายชาวรัสเซียนะครับมักจะมีอายุที่ต่ำกว่าอายุเฉลี่ยของคนทั่วไปคือต่ำกว่าพวกอิรักกับเกาหลีเหนืออีกนะคืออยู่แค่ประมาณ63ปีเท่านั้นเองครับก็เพราะว่าแอลกอฮอล์ที่พวกเขาได้ดื่มไปโดยเฉลี่ยแต่ละวันนะฮะว่ากันว่ามันก็มากกว่าค่าความปลอดภัยที่องค์กรอาหารและยาเนี่ยได้กำหนดไว้มากถึง2เท่าตัวเลยทีเดียว แต่ก็ไม่ต้องห่วงนะครับว่าพวกเขาเนี่ยจะเป็นโรคอะไรตายเพราะว่า1ใน4ของชายชาวรัสเซียเนี่ยก็มักจะตายก่อนถึงอายุดังกล่าวนี่แหละโดยปัญหาการเมาแล้วแบบเกิดอุบัติเหตุไม่ว่าจะเมาแล้วขับเมาแล้วแบบไปนอนหนาวตาย หรืออย่างในปี 2012 นะครับที่ประเทศรัสเซียเนี่ยก็มีแบบมรสุมความร้อนเข้ามาครับชาวรัสเซียเนี่ยก็ร้อนมากเลยก็อยากไปแช่น้ำใช่ไหม แต่ด้วยความที่เป็นรัสเซียครับก็แช่น้ำไปแล้วก็ดื่มไปด้วยแล้วก็ไปว่ายน้ำเล่นอะไรแบบนี้เนี่ยแหละผลก็คือเมาจมน้ำตายกันละนาวเลยครับ เรียกได้ว่ามันเป็นอะไรที่อยู่ในสายเลือดของพวกเขาจริงๆนะคือไม่แน่ถ้าใครไปรับบริจาคเลือดจากชาวรัสเซียมาอาจจะเดินแบบเป๋ออกมาเลยก็ได้เพราะมึนเมาเอาเป็นว่าเรามาหลุดออกจากเรื่องพวกอบายมุขอะไรพวกนี้กันบ้างดีกว่ามาพักกับเรื่องโหดสลัดสักแป๊บหนึ่งกับเรื่องที่เชื่อว่าเพื่อนๆกลุ่มหนึ่งเนี่ยน่าจะชอบ แอดเชื่อว่ากลุ่มหนึ่งของเพื่อนๆที่มาฟังแอดเนี่ยน่าจะมาจากสังกัดทาสแมวนะดังนั้นนะครับแอดก็เลยนำเรื่องนี้มาเสิร์ฟกับเรื่องขององครักษ์แมวในวังหลวงครับ เรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในมหานครเซนต์ปีเตอร์เบิร์กครับ ซึ่งที่นี่เนี่ยมันจะมีพระราชวังอยู่แห่งหนึ่งที่ปัจจุบันได้กลายเป็นพิพิธภัณฑ์ไปแล้วนะครับ ซึ่งด้วยความที่บิ๊กบึ้มของรัสเซียนะครับก็แน่นอนว่าพิพิธภัณฑ์แห่งนี้เนี่ยก็จะเป็นอีกหนึ่งพิพิธภัณฑ์ที่ใหญ่ติดอันดับโลกเลยแต่ทว่ามันก็จะมีอีกอย่างหนึ่งที่ไม่เหมือนกับพิพิธภัณฑ์แห่งอื่นครับก็คือที่นี่เนี่ยมันมีแมวด้วยซึ่งทำหน้าที่เป็นหน่วยพิทักษ์พระราชวังนะครับหมายกอดขนาดแมวชาตินี้ยังโหดสลัดเลยสุดท้ายก็คือไม่หลุดจากเรื่องโหดสลัดจริงๆเรื่องนี้นะครับมันก็มาจากช่วงประมาณต้นศตวรรษที่18ครับ เป็นเรื่องราวของกษัตริย์องค์หนึ่งนะครับชื่อว่าพระเจ้าปีเตอร์ฮะที่ท่านเนี่ยได้นำแมวตัวแรกมาเลี้ยงในราชวังเนื่องจากว่าไอ้วังแห่งนี้เนี่ยมันมีงานสะสมเยอะครับแล้วก็ไม่รู้ว่าไอ้สีที่ใช้ทาผลงานเนี่ยมันมีรสชาติคล้ายชีสหรือไงครับหนูเนี่ยมันก็เลยชอบบุกเข้ามากัดแทะงานของพระองค์ครับท่านก็เลยแบบปวดหัวไม่ไหวแล้วก็เอาแมวมาเลี้ยงซะเลยให้แมวพวกนี้เนี่ยได้จับหนูได้เหวยกันหมด และต่อมาในสมัยของพระนางอลิซาเบธแห่งรัสเซียนะครับไอ้หนูพวกนี้เนี่ยมันก็ไม่รู้แบบติดสัตว์อะไรขึ้นมาผลิตลูกออกมาเยอะกว่าเดิมอีกฮะ พระองค์นะครับก็เลยได้ทรง import กองทัพแมวเข้ามาเพิ่มครับเยอะจากแมวที่ทรงเลี้ยงไว้ตัว2ตัวเนี่ยกลายเป็นแบบกองทัพแมวเต็มราชวังเลย ซึ่งแมวเหล่านี้พอมันเข้ามาในราชวังนะครับมันก็ได้รับการเลี้ยงดูปูเสือดีเป็นพิเศษเลยราวกับเป็นบุคคลพิเศษของวังครับ ตอนนี้หลายๆคนคงจะรู้สึกอิจฉาชีวิตแมวแล้วล่ะสิ ซึ่ง 270 ปีหลังจากที่แมวได้เข้ามานะครับ พวกมันเนี่ยก็ยังคงทำหน้าที่ในวังแห่งนี้อยู่ตลอดนะ ถึงแม้ว่าที่นี่เนี่ยเขาจะไม่มีราชวงศ์อะไรแล้วก็ตาม แต่ทว่ามันก็ไม่ใช่แมวตัวเดิมนะ คือถ้าตัวเดิมมาตลอด 200 ปีนี่ก็คงจะสยองน่าดูฮะ เขาก็มีการเปลี่ยนแมวตัวใหม่ไปเรื่อยๆนะครับ และทุกวันนี้เนี่ยมันก็มีการเปลี่ยนแปลงอะไรนิดหน่อยครับ ก็คือจะให้แมวพวกนี้เนี่ยไปอยู่บริเวณชั้นใต้ดินของพิพิธภัณฑ์แทน ก็ไม่ให้มาปะปนกับนักท่องเที่ยวอะไรแบบนี้นะ ถึงจะมีบ้างที่พวกมันจะหลุดโผล่หัวออกมานะฮะ เอาเป็นว่าเราก็มาต่อกับเรื่องแปลกๆของรัสเซียเรื่องต่อมาดีกว่า การไว้หนวดอาจจะทำให้เราเสียตังค์ได้ เรื่องนี้นะครับมันก็เป็นเรื่องจริงที่เคยเกิดขึ้นที่รัสเซียนะ ในช่วงที่มีการปกครองของพระเจ้าปีเตอร์ คนเดิมอีกแล้วกับคนที่เอาแมวเข้ามานั่นแหละ คือประมาณเมื่อปี 1698 นะครับ ก็ว่ากันว่าช่วงนั้นเนี่ยรัฐบาลก็มีวิธีการแปลกๆครับที่จะมาบีบภาษีออกจากประชาชนให้เป็นประโยชน์ของประเทศเขานะ โดยการเก็บภาษีจากทุกคนที่มีหนวดเคราครับ คือถ้าใครมีหนวดยาวเท่าไหร่เนี่ยก็เก็บเยอะเท่านั้น ซึ่งว่ากันว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นวิธีที่รัสเซียไม่ได้คิดค้นขึ้นมาเองหรอก แต่เขาไปหอบมาจากแถบยุโรปตะวันตกนะครับ กฎก็คือใครนะครับที่จ่ายเงินเนี่ยก็จะสามารถไว้หนวดยาวได้ฮะ แล้วเขาก็จะมีเหรียญทองแดงเอาไว้ให้เหมือนเป็น ID card ประจำตัวเวลาตำรวจมาตรวจตานั่นแหละ ซึ่งถ้าหากใครเปย์ตังค์ให้หนักหน่อยนะครับ เขาก็จะได้รับเหรียญเพิ่มเป็นเหรียญเงินนะฮะ แต่ถ้าหากว่าคนไหนไม่จ่ายตังค์ไม่มีเหรียญนี้แล้วเดินไปดุมๆทั้งๆที่มีหนวดนะครับ ก็อาจจะถูกเจ้าหน้าที่ครับจับได้ แล้วก็จะโดนปรับไม่ก็โดนลงโทษครับ อย่างเช่นการแบบถูกให้โกนหนวดออกให้หมดเลยนั่นแหละ ไปไปมาๆนะครับ การไว้หนวดเนี่ยมันก็เลยเปรียบเสมือนกับการที่แบบโชว์ฐานะอวดความโก้หรูไปซะงั้น ซึ่งเรื่องความเหลื่อมล้ำนี้เองนะครับ ไม่ว่าจะผ่านมากี่ร้อยปีเนี่ย มันก็ยังคงอยู่กับมนุษยชาติของเราตลอดเนี่ยแหละฮะ ที่มักจะใช้เงินทำเรื่องเวอร์วังเพื่อความสะดวกสบายของตนเอง ซึ่งหนึ่งในเรื่องที่แอดเคยได้ยินมาแล้วรู้สึกว่าอีหยังวะกับมันมากที่สุดนะฮะ ก็คงจะเป็นเรื่องของการจ้างรถแท็กซี่ฮะ ซึ่งก็เป็นปกติของคนเมืองกรุงที่มีตังค์แล้วก็ไม่อยากจะไปรอรถเมล์อะไรแบบนี้ใช่ไหม แต่ว่าเมื่อเรียกแท็กซี่มาแล้วเนี่ยมันก็จะต้องเจอปัญหาต่อมาก็คือการติดไฟแดงฮะ ดังนั้นอย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลย พวกพี่มหาเศรษฐีชาวรัสเซียนะครับ แกก็ทำไปอีกขั้นหนึ่งเลยครับ โดยการจ้างรถพยาบาลมาครับ มาเป็นรถแท็กซี่ส่วนตัว ที่มันร้องแบบใต้แน่ใต้แน่ใต้แน่นั่นแหละตอนอัดเสียงอยู่รถพยาบาลผ่านมาพอดี จังหวะซิทคอมมากเหมือนจะรู้ว่าเราต้องการ sound effect เสียงรถพยาบาล ก็นั่นแหละครับพวกเศรษฐีพวกนี้นะครับเขาก็จ้างเอารถพยาบาลพวกนี้เนี่ยมาเป็นรถแท็กซี่ส่วนตัวด้วยเงินประมาณเกือบ 7,000 บาทต่อ1ชั่วโมงเลยนะฮะแต่ถ้าว่าไอ้เงิน 7,000 บาทเนี่ยก็คงเป็นเหมือนกับเรื่องขี้ปะติ๋วอะไรของพวกเขาอยู่แล้วมั้ง แต่ไอ้เรื่องที่พวกเขาทำพวกนี้นะครับมันก็เป็นสิ่งที่ไม่ถูกกฎหมายนะดังนั้นเองนะครับมันก็จะมีช่วงหนึ่งที่มีข่าวเลยว่าพวกเศรษฐีพวกนี้เนี่ยถูกจับกันละนาวครับก็ไม่รู้ว่าไอ้คำว่ารถติดของกรุงมอสโกเนี่ยมันจะเทียบกับกรุงเทพของเราได้หรือเปล่านะ แต่ที่แน่ๆก็คือมอสโกนะครับเป็นเมืองที่มีมหาเศรษฐีเยอะกว่ากรุงเทพอีกนะคือจากการสำรวจล่าสุดในปี 2020 นะครับก็พบว่ากรุงมอสโกนั้นเนี่ยมีมหาเศรษฐีอาศัยมากอยู่ถึง 73 คนเลยซึ่งก็ทำให้มอสโกนะครับเป็นเมืองที่มีมหาเศรษฐีอยู่เยอะเป็นอันดับที่ 4 ของโลกฮะรองจากซานฟรานซิสโกฮ่องกงแล้วก็นิวยอร์ก แต่เรื่องสุดท้ายนี้เนี่ยไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะเคยสังเกตสิ่งนี้ของท่านประธานาธิบดีปูตินหรือเปล่าว่าเวลาที่ท่านเดินไปไหนนะฮะไม่ว่าท่านจะเดินซ้ายเดินขวาอะไรก็ตามแขนของท่านนะครับมันจะมีอยู่ข้างหนึ่งก็คือแขนขวาที่จะไม่แกว่งไปไหนเลยใครไม่เชื่อลองไปหาวิดีโอตอนท่านเดินดูนะครับซึ่งเรื่องนี้เนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่หลายคนเขาสงสัยมากครับว่าทำไมท่านประธานถึงแบบแขนนิ่งๆอย่างนั้นเหรอ จนมีคนเข้ามาวิเคราะห์กันนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยปูตินน่ะอาจจะเป็นโรคพาร์กินสันก็ได้ครับแบบที่ว่าแขนขวาไม่มีแรงอะไรแบบเนี้ยแต่มันก็ดูไม่ค่อยจะเป็นไปได้นะฮะเพราะว่าปูตินเนี่ยเขาแกเล่นยูโดจับคนทุ่มซะขนาดนั้นจะไม่มีแรงได้ยังไง ก็เลยมีอีกหนึ่งทฤษฎีครับที่บอกว่ามันอาจจะเป็นผลกระทบจากการที่ท่านประธานเนี่ยเคยเป็นคนขององค์กรความมั่นคงของโซเวียตฮะที่เขาจะได้รับการฝึกฝนให้เป็นนักรบที่โหดสลัดอยู่ตลอดเวลา แล้วก็จะมีกฎข้อหนึ่งนะครับที่บอกว่าให้เอาแขนขวาเนี่ยอยู่ใกล้ๆกับตัวเพื่อที่จะพร้อมสำหรับการหยิบอาวุธออกมาได้ตลอดเวลา จะเป็นไปได้หรือไม่ครับว่าทุกๆครั้งที่ปูตินได้เดินไปไหนมาไหนเนี่ย ท่านได้แอบซ่อนอาวุธอะไรเอาไว้ป้องกันตัวตลอดหรือมันจะเป็นเพียงแค่ความเคยชินที่เขาอยู่ในกรมนั้นมานานจนเป็นนิสัยที่แก้ไม่หายนะฮะ แต่ก็มีบางคนบอกไปอีกว่าอาจจะเป็นไปได้แค่ที่ท่านทำแล้วเนี่ยมันดูเท่ดูแบบเป็นมือปืนอะไรแบบนี้ เพราะว่าสิ่งสำคัญของการเป็นท่านประธานาธิบดีปูตินนะครับคือท่านเนี่ยจะต้องทำตัวเองให้แบบดูแข็งแกร่งสำหรับชนชาตินี้ตลอดเวลาเลยซึ่งถ้าใครอยากรู้ความลับอื่นๆเกี่ยวกับท่านปูตินเนี่ยแล้วก็ ลิงก์ก็อยู่ด้านล่างเลยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยแอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย